สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เราค่ะแล้วก็พี่พิมพ์แล้วก็พ่อนะคะทุกคน วันนี้นะคะเรานะคะจะมาเล่น
จะทำอะไรกันครับ
Obby กัน
เย
วันนี้นะคะทุกค้นเรานะคะจะมาเล่นด่าน Two Player Obby ทู หรือด่านเออเขาเรียกว่าไงกระโดดช่วยเหลือกันนะคะทุกคน
โดดคนเดียวไม่ได้ต้องช่วยเหลือกันเด้อ
ครับผม ใช
ใช่ค่ะ
่
คือคลิปที่เรานะคะได้ผ่านด่านอะไรไปบ้างคะพ่อ
เล่นเป็นสองด่านแล้วก็คือ
ใช่ค่ะ
normal obby
แล้วก็ Cookie Obby นะคะทุกคนใครนะคะที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะอย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะทุกคน
อ่ะโอเค
วันนี้นะคะจะเป็น อี พี สามนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาเล่นด่าน Color Obby ซึ่งเราก็ใกล้จบแล้วใช่ไหมคะพ่อตอนนี้เราเหลืออีกประมาณหนึ่งด่านใช่ไหมคะพ่อ
ก็ ก็ด่านนี้ด้วยเป็นสองด่านก็ก็ตีเป็นสองด่านแล้วกันโอเคมา
อ่ะใช่ค่ะทุกคนมาบ้าค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนนี่เดี๋ยวโฟกัสจะเป็นคนเหยียบให้พิมพ์ก่อนนะคะทุกคนมามา
ครับ
อ่าพี่โฟกัสเป็นคนช่วยเหลือพี่ฟิล์มคนแรกก่อนนะพี่ฟิล์มไปมี
เริ่มกันเลย มาพี่พิมพ์มา
โอเค
สะพานข้ามไปพี่ฟิล์มก็กดให้น้องโฟกัสโฟกัสเดินไปนะเดินไปก็กดให้พี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็เดินได้แล้วก็มีสะพานออกไปออกไปเดินไปกด
โว
โอเคอย่าไปแล้ว
ให้โฟกัสโฟกัสก็ต้องเดินต่อไป
เอ
ต่อไปแล้วก็เลี้ยวขวามากดให้พี่
อ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เออหายใจไม่ทันเด้อ
ต่อไปนะคะโฟกัสก็ต้องกระโดดไปตรงนี้
แล้วก็มีสี่อัน
แล้วจากนั้นแล้วไงต่อคะพี่
แล้ว
พี่
พิมก็เหยียบให้
ก็ไปแล้ว
กดปึ้ง
โฟกัสโฟกัสก็เหยียบให้พี่ฟิล์มแล้วพี่ฟิล์มก็เหยียบให้โฟกัสแล้วโฟกัสก็เหยียบให้พี่ฟิล์ม
พี่อยากให้โฟกัส เอาพี่ให้โฟกัสหน่อย
อ่าต่อไปพี่ฟิล์มก็จะ
เอาพี่ให้โฟกัส
อ๋อ อ่าดูแล้วอ่ะ
หายใจทันไหมครับหายใจทันไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นอนแล้วก็ทั้งคู่ก็
โอเค
เอาโล
อย่าลืม save นะครับผม
ใช่ค่ะทุกคนมาต่อไปอันนี้อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเขาล่องหนแล้วมันจะไปยังไงอะคะพ่อ
ต้องหาตุ่มอุ้ย
เฮ้ย
อ๋อให้ปีนไปเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปส่งพี่ฟิล์มก่อน ต้องไปส่งทางนู้นก่อนนะต้องมีคนหนึ่งคนเหยียบหัวขึ้นไปก่อน
เอาพี่ฟิล์มคืออะไรค่ะ
โอเค
อ่าอันนี้โฟกัสจะสลับข้างแล้วนะนี่จะเข้า
อ่าโอเค
ปุ๊บต่อไปไปพี่ฟิล์มเอาเลยค่ะ
สู่ ด่านที่สองของ map ที่สาม
กดรัวๆเลย
โอ้นี่พี่ฟิล์มก็โอ้โหพี่ฟิล์ม
โอเค
วิ่งรัวทีเดียวก็กระโดดรัวทีเดียวกดตุ่มให้ฟิล์มวิ่งต่อไป
อะไรโอ้ย ตกใจด้วยตกมาตาย
ประตู
พี่ฟิล์มมาเร็ว
เอาพี่อยู่ข้างล่างเหรอเนี่ย
อ่าพี่ฟิล์มได้ประตูเปิดมาไอ้พี่ฟิล์ม
เอ้า
พี่ฟิล์มเร็วแรงทะลุนรกไปหน่อยนะโอ้โหต้องไป
เฮ้ยเหยียบไหมเหรอ
ช่วยใหม่นะ
ไม่ต้องโฟกัสคือโฟกัสต้องเหยียบก่อนค่ะพี่ฟิล์มให้มันมี
อ๋อ
เมื่อกี้
สีเข้มขึ้นมาก่อนก็คือเมื่อกี้พี่ฟิล์มเครื่องแรงไปหน่อยทุกคน
ไม่รู้ครับไม่รู้
อ๋อ
โอเค
เริ่มด่านที่สองนะเหยียบหัวพี่ฟิล์มขึ้นไปเพื่อกดตุ่มให้มีสะพานขึ้นไปอะไรก็เรียกบันไดใช่ไหม
มันได้ค่ะต่อไปเหยียบเลย
แล้วก็กดลวดเลยเพื่อทำให้มีพี่ฟิล์มมี อะไรล่ะให้กระโดดไม่
บันได
ที่เดิมแบบว่า
ได้สะพานกระโดดขึ้นไม่ได้นะ
ไงต่อคะเออพี่ฟิล์มเปิด
โอเค
อ้าว
โฟกัสแล้วไงต่อคะ
พี่ฟิล์มกดตุ่ม
นี่ไงกระตุ่ม
เอาพี่ฟิล์มกดตุ่มมาแล้วแค่
กดรัวๆเลยละกัน
ผมกดรัวเลยเหรอ อ่าถ้าโดดทัน
เย้
โอเค
ต่อไปปั๊บแล้วก็ save ค่ะอุ้ยตอนนี้ก็เป็นสีเหลืองเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพี่ฟิล์มนำเลยค่ะ
save ได้ โอเคไม่ไปตรงนี้แล้วกัน นี่คืออะไรอะ
อืมมันจะอ้า
อ่าบันไดเร็วนะ
อะไรอะ
โฟกัสอันนี้เลย้
เฮ ย
โอ้ยพี่ฟิล์มซิ่งตกไปแล้วเราต้องไปรอตรง
โทษทีซิ่งเกิน โอ้ my god
เราต้องรอตรงนี้
มาทุกคนตอนนี้นะคะพี่ก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนต่อไปโฟกัสจะกดให้พี่ฟิล์มนะคะแล้วก็กระโดดมาค่ะ
โอเค อ่าฮะ
ตึง
ป๊บ
โอเค
ลองสลับนะ
เอิบ
เราก็ใช้สูตร
โอเค
เอิบ
เดิมนะอึงอ่างอึงอ่างอึงอ่า
อ่าง
งอึงอ่าง
อึ งอ่างอึงอ่างอึงอ่างอ่างอึงอ่างอึงอ่างอึงอ่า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 
โอเค แล้วก็ขึ้นมาได้
ง
โอ้ยเกือบตก
แล้ว
ต่อไปนะคะเขาให้เราเหยียบหัวกันแน่ๆเลยค่ะก็จะเหยียบขึ้นไปนะคะแล้วโฟกัสก็ต้องไปเหยียบพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็ต้องรีบไปนะคะโอเคจากนั้นพี่ฟิล์มรีบไปนะคะโฟกัสก็ต้องรีบไปเหมือนกันนะคะทุกคนแป๊บนึงนะคะพี่ฟิล์มโฟกัสกำลังกระโดดอยู่ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
โอ้ยมีเลเซอร์ด้วยนะคะทุกคนโอเคตอนนี้พี่ฟิล์มก็กระโดดให้โฟกัสเรียบร้อยแล้วนะคะโฟกัส
ให้เปิดเปิดตู้
อย่าลืม save นะครับผม
โอเค
ต่อไปนะคะทุกคนอันนี้ไปยังไงคะ
ลืม save ครับ เหมือนเดิม
โอ้นี่นะสังเกตดีๆนะเพื่อนอันไหนมันบางอันไหนมันชัดอะ ถ้ามาเล่นกับเพื่อนก็ต้องแบบว่าดูสามัคคีกันดีๆนะ
โอ้ ถ้ามาคนเดียวก็แบบว่าต้อง มีมีการตกอย่างเดียวนะคะทุกคนถ้ามีถ้ามาคนเดียวทุกคน
อ๋อคือเล่นไม่ได้นะต้องมีเพื่อนมาเล่นด้วย
ต้องรีบ ดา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 อ้าว
โอ้ยเกือบตก
อ้าวพี่บีม มากดตุ่มให้ลูกบอลมีสีขึ้นมา
เหยียบรัวๆเลย
โอเค
จากโปร่งแสงเป็นมีขึ้นมา
อ่าโอเค
เข้าสู่ด่านสีชมพูกันแล้ว
เหยียบให้อ่ะเหยียบให้
อ้าว
อ้าว
อ๋อโอเคผิดด้าน
เข้าสู่ด่านสีชมพูแล้วนะว่าการใจเย็นๆนะอ๋อตกไงอ่ะ
เอ อโอเค เขาเรียกว่ายังไงอะไม้เส้นเล็กไปหน่อยครับพ่อ
อ๋อ
โอเคโอเค
โอเคไหม
อ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้พี่ตอนนี้อยู่ข้างล่างอยู่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็กดให้พี่วีมีสะพานขึ้นมากับบันไดขึ้นมานะพี่วีม
เออพี่พิม พี่พิม
อ่ะ
ทางโน้น
ฮะ
ข้างนอก
อ๋อ กรรมฮะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไป
ตกใจ
โอ้ยพี่วีมงงนะพี่วีมงง
พี่มึนนะเนี่ยวันนี้ โอเค
โอเค
มาต่อไปเหยียบหัวได้เลยป่ะพี่พิมมา
ต้องมีคนหนึ่งไปกดสวิตช์นะให้คนมีมันอะไรนะได้ผ่านมันประตูไป อ่ะปึ้งผ่านอ่ะโดดไป
โอเค
อ้าวใครจะโดดครับเนี่ยตกลงกันดีๆครับโอ้ ตึงโอเค
เอาพี่มากระโดดถึงไหมพี่พิมถึง
โอเค
ดูแล้ว
ไปไปพี่พิมมา
ตึงเอาเอาตึงตึงเรียบร้อ
โอ้ย
มา
ย
อ่าขึ้นไปขึ้นไป
เอาลืมเปิด
เราไม่ต้องเปิดให้ฟิล์มก็ได้
save โอเค
เหรอคะ
ไปเวไปเล่นเองเล่นเองเล่นเอง
หยอกหยอกหยอก มาเร็ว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 นี่ต้องทำให้ได้นะอันนี้อันนี้หนึ่งมาแล้วครับโดดไปครับโดดไปโดดอีกครั้งหนึ่งครับ
หนึ่ง สอง
อันที่สองมาแล้วไปตุ่มที่สามครับตุ่มที่สามมาหรือยังมาหรือยังมาแล้วครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับสามครับสาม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 
ต่อไปตุ่มสุดท้ายเป็นตุ่มที่สี่ครับพี่พีกดได้แล้วครับแล้วก็ทุกคนก็ถึงด่านสีขาวไปเรียบร้อยแล้ว
สี่แล้ว เกือบตาย อ่าโอเค save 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 save
ทำไมเหยียบเหยียบหัวเหรอ
ต้องเหยียบหัวขึ้นไปกดตุ่มข้างนี้ก่อนครับโอเค
เอาเนี่ยอ่า ขึ้นไปเองก็ได้
ให้ใครขึ้นครับพี่บีมเหรอ
นี่เหรออ๋อ
นี่นี่
โอเคเหมือนเดิม
พี่บีมกดแล้วก็จะมีทางอ้าว เอาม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 าเขาดีเขาดี ให้ฟิล์มกดใหม่เอากดกดแล้ว
พี่พิม
อ่ะ
โอเค เอาพี่ฟิล์มเข้ามา
โอเคกดอันนี้ให้หนึ่งที
ตึงอ่างอึงเอาอึงเลยอึง
อ่ะกดให้หนึ่งที
อ่าง
กดให้หนึ่งที
ฟิล์มโฟฟิล์มโฟฟิล์ม
กดให้อีกที โอเค
เอามา
ฟิล์มเอาโฟไป
เอามาพ่อโลพ่ออันนึง
ไป
โอเค
แล้วก็ถึงด่านสีเท
อย่าลืม save
เฮ้ย
โอเค
า
อันนี้อะไรอ่ะอมองอุสอมอง
เอามองอ่ะ
อันนี้ save ดีๆนะครับถ้าเกิด
กูสเหรอ
save ไม่ดีนี่เราจะไม่มีคู่หูเดินมากับเรานะต้อง save ไม่ดีนะ
นั่นสิเอาสีแดงแล้วกันครับทุกคน
เอาโฟกัสเริ่มสีอ้าวสีแดงเอ้
โอ้ ย
ยเกือบร่วง
ตกใจหมดเลยปุ้งปุ้งปุ้ง
ตอนนี้
ปุ้งอ่ะมันเดินได้เลยเหรอ
เรากลายเป็นอะไรเนี่ยโดเรมอนเป็นอ้าว
ปุ้ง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 
แล้วเหมือนตัวอะไรแคปซูลเล็กๆวิ่งมาตึ๊ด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 นะโฟกัสมันก็ต้องใจเย็นๆนะ เราฟิ่งขึ้นไปกระโดดใส่ลูกบอลนะโอเค
เอา
รอแป๊บนึงพี่ฟิล์มโฟกัสตกไป
ตรงนี้ไม่มีที่กระโดดเลยอ่ะ โอ้ my
อ้าวไปแล้วตอนนี้
ตรงนี้ไม่มีที่กระโดดเลยเนี่ยเมื่อกี้ตายตายแป๊บนึงรอไปก่อน
เหนือ โอเคเอาเลย
พร้อมยังไอ้ฟิล์ม
เอา
เอามา
เอา
เดี๋ยวต้องสลับกันกดดีๆ
เอา
ไอ
นะ ถ้าเกิดเรากดพลาด
เอา
เอา
นะ
เอา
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 ส่งส่งกันดีๆส่งกันดีๆและทั้งคู่ก็ขึ้นไปถึงข้างบนแล้ว
เฟรมกดให้โฟกัสก่อนค่ะมา
เอายังเอายัง
โอเคกดให้กันแล้วอ่ะ
เอาดีๆนะดูดีๆนะ ถ้าบล็อกยังไม่ทึบนี่กระโดดไปนี่ร่วงเลยนะครับ
กดให้แล้ว
สามัคคีกันสุดๆจริงๆ
กดให้แล้ว กดให้แล้ว โอเค
เย
พี่เฟรมค่ะ save เลย้นะ
โอเค
โดดแล้วครับปึ้ง
save เรียบร้อยโอเค
โอเค อันนี้เรียกเรียกเลยแอบกัดเอาสีเดิมมากันมาทุกคนปะโอ๊ะ
อ่า สีแดงเหมือนเดิมอุ้ยแต่มันยากยังอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสอ่านข้างบนเอง
โอ้เรามีคนปีนขึ้นไปแล้วอีกคนต้องอยู่ข้างล่างใช่ไหม แล้วก็จะมีไม้กระโดดให้เรากระโดดเนี่ยเขาเรียกไม้อะไรเนี่ย
นี่เหรอ
ใบพัดกระโดดไปพี่ฟิล์มเอายังครับเนี่ยรอพี่ฟิล์มเหยียบให้อยู่มาแล้วมาแล้วโดดขึ้นไปแล้วพี่ฟิล์มไปไหนแล้วครับเริ่มใหม่อีกแล้วครับพี่ฟิล์ม
โอ้ย ก็มาเปลี่ยนสีตัวละครมึงไปเอาสีอะไรดี
อ่าโฟกัสเอาสีอันนี้แล้วกันเหลือง
เอาไม่เอาสีน้ำเงินโอเค
เอาไปมาพี่มาเร็วเอาไปเอาไป
โอ้นี่เราต้องขึ้นมาที่อันนี้คนหนึ่งแล้วก็อยู่ข้างล่างคนหนึ่งใช่ไหมโฟกัส
โอ้ my god
เอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
เอาเอาระวังระวังระวัง ตรงนี้ก็ตกเหมือนกันครับโอ้โห
เขามีการหลอกล่ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะมาตอนไหน
พี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มกดให้ครับอันสุดท้ายของพี่ฟิล์มแล้วครับโอ้โหไปแล้วครับโฟกัส
โอเค ผ่านปะ
มีกระตุกนิดนึงนะโห
อ่ะหา
โอเค save แล้ว
รหัสค่ะนี่ไงเก้าสองหหกศูนย์
ลาดอยู่ไหนเนี่ย ไหนๆต้องให้เพื่อนๆดูที่เพื่อนๆยังไม่เห็นเลย
เก้า
นี่ไง
อ๋อ
อยู่ข้างนอกหน้าต่างนะครับ
อะไรนะเก้าอะไรนะหกศูนย์
สองหกศูนย์
เก้าสองหกศูนย์
อ่าออกมาได้แล้วพี่บีมพี่บีมไปไหนเนี่ย
เอาโมเดลเล่นอยู่
อ้าว
เอ้ยใส่ด้วยใส่ด้วย
เอาไปไหนดีนี่ เฮ้ย นี่ตัวอะไรครับเนี่ย
อืม
เก้าสองอะไรนะ
เก้าสองหกหกศูนย์
เก้าสองหกศูนย์
โอเคพี่บีม
ต่อไปค่ะมันก็ไปทางนี้เองพี่พิม
โอเค
กดให้พี่บีมมีสะพานขึ้นไปนะแล้วพี่บีมก็ขึ้นมาด้วยพร้อมหัวแตงโมอะไรสักอย่าง
กดให้แล้ว ขึ้นละ
ไม่ใช่หัวแตงโมค่ะหัวฟักทองค่ะ
หัวฟักทอง
อ่ะ
แล้วก็ขึ้นไปเลยครับ
หัวฮาโลวีน
ขึ้นมาเดี๋ยวไปโฟกัสแล้วโฟกัสก็จะเหยียบให้พี่เฟรมแล้วก็
โอ้ยง่ายมากเลยเนาะ
อ๋อวัยรุ่นทรงหัว
ต่อไป
ฮาโลวีนโอเค
เอ้ยโฟกัสยังไม่มามาไม่มา แล้วขึ้นไปยังไง
นี่อันแรกนี่
อ่ะมาเดี๋ยวโฟกัสอ่ะ
อันแรกนี่ช่วยอะไรครับเนี่ยอันแรกอ๋อเป็นลูกบอลใช่ไหม เอา
อ่ะเอ้า
ลองรอพี่บีมเหยียบให้ก่อนนะครับ
อ้าวโฟกัสไม่รู้เขาว่าเมื่อกี้อ้าวโฟกัสนึกว่ากระโดดไปได้เลย
โอ้ยเกิดอย่างไกลอ่ะ
อ่า
เก้าสอง
หกศูนย์
ไป
โอเคได้รหัสมาแล้วนะ เริ่มกันตรงนี้เลยมากด แล้วก็กดให้พี่ฟิล์มขึ้นมานะปึ๊บแล้วก็กดให้พี่ฟิล์มกัดสะพานออกไป
โอเค
แล้วก็ถึงแล้วนะ
โอเค
ว่าเป็นไงต่ออันนี้
มีต้องมีหนึ่งคนขึ้นมาเหยียบลูกบอลนั่นนะครับลูกบอล
เนี่ยเหรอ
แล้วก็มีคนหนึ่งทำให้ลูกบอล โอเคโอเคโอ้ยกดรัวเลยนะครับเนี่ย
แล้วก็จะเปิดประตูไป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 ทุกคนทุกคนทุกคน
ว่าไงต่อ อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่าแล้วเหยียบประตูให้พี่ฟิล์มเข้ามา
อ่า
ต่อไปนะคะเราต้องเหยียบหัวกันขึ้นมาตรงนี้ไปไปมาเลยไปไปมาตรงนี้พี่มามันก็เหยียบเอง
มองขึ้นไปบนสิครับมีประตูซ่อนอยู่นะเนี่ย
โดนไงอ่ะ
ทางนี้อ่ะทางนี้ทางนี้
เอาโฟกัสขึ้นดีกว่า
เออทางนี้นะ
โดนไงโฟกัส
โดดขึ้นไปเลยพี่เอ็ม
อืมขึ้นได้ไหมครับเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวโฟกัสโดดให้ดีกว่ามา
เอ้ยได้แล้ว
เอาขึ้นได้แล้วโอเค
สวย ต่อไปแล้วนึงนะเดี๋ยวโฟกัสขอเอออ่ะทางไหนงงไปหมดแล้วพี่เอ็มเพิ่งไป อันนี้นะโฟกัสต้องเตรียมโอเคมา
อุ้ย พิมพ์กดเลยครับ
หนึ่งไป
นี่เราจะใช้เล่นแบบกดรัวๆนะครับ แล้วก็ผ่านมาได้แล้ว
กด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 
โอ
เย้
เย้
แล้วก็
้
กลับมาซิ่งกันอีกเอ้ยกลับมาเจอในครั้งแล้วก็ซิ่งเหมือนเดิม
เอ้า เอ้า หมดแล้วเหรอเนี่ย
หมดแล้ว
ไหนดูดูดูรอบๆนี้ครับ เอ้า กลับมาที่เดิม
อ่าโอเคค่ะทุกคนสำหรับเล่นด่าน Color Obby ในวันนี้ของเรานะคะก็
ครับ
ก็ถึงเส้นชัยแล้วนะทุกคน
อาจจะเย้
เจ๋งมากโอ้โห
คือด่านนี้คือเราต้องเอาเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะคะทุกคนเย้เย้เย้ดีดีพอ
ถือจะสนุกนะ
เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างครับกับแมปด่านตรงเนี้ยเป็นไงบ้างพ่อว่าค่อนข้างยากช่วงปลายๆนะเนี่ย
บอกว่ายากมา
อืมใช่
ต้องเป็นคู่หูที่ดีในการกดปุ่มนะเนี่ย
ก ใช่ค่ะ แต่บอกว่าด่านที่หนึ่งก็ง่ายเหมือนกันนะว่าเนาะ
อืม
ด่านที่หนึ่งด่านที่สองก็เริ่มยากอ่ะด่านที่สามก็อ่ะยากเลยทุกคน
อ อ๋อหมายถึงว่าสามด่านที่ผ่านมาใหญ่ๆนะนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ะใครนะคะที่อยากมาเล่นกับเพื่อนนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะทิ้งลิงก์แบบไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
อ๋อ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบายอุ้ยลืมไป มาริโอเล่นนี่นะ